กินเลยลูก กินเยอะๆ หิวก็มานะ ได้ไปเลี้ยงลูกเนาะ น้องแมวท้องค่ะทุกคน แต่เขาเกิดลูกแล้วแหละ แต่ไม่เคยเห็นลูกเขานะคะ ทุกคนไม่เคย เอ็มว่าเขาต้องมีบ้านอยู่แถวนี้ แต่น่าจะกินไม่อิ่มหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน เอ็มก็ให้กินตั้งแต่เขายังไม่คลอดลูกอะค่ะ พี่โชค แบ่งกันนะลูก ไม่ทำน้องนะ แบ่งกันนะ แบ่งกันลูก พี่โชค พี่โชคก็นั่งเฝ้าน้อง กินให้อิ่มเลย กินให้อิ่มเลยนะคะคนสวยพี่โชคมองน้อง พี่โชคมองน้องใช่ไหมลูกแบ่งกันกินนะลูกเนาะ ใจดีกับน้องเนาะ น้องก็จรเหมือนกัน น้องก็หิว แบ่งกันกิน เรามีบ้าน แต่เราไม่รู้ว่าเขามีบ้านไหม กินนะลูก กินให้อิ่มเลย กินให้อิ่ม กินเยอะๆ เนาะ ไปแล้วเหรอ